ประกาศเป็นทางการแล้วกับซีรีส์โปรเจกต์ซีรีส์ของเราในปีนี้
ครับผม
เป็นไงบ้างตอนนี้กับการเตรียมตัวที่จะต้องเริ่ม run โปรเจกต์แล้ว
ก็เป็น part ของ pre-production คือเตรียมทั้งบททั้งหลายสิ่งหลายอย่างที่จะทำให้ตัว production มัน flow ที่สุด เพราะว่าอย่างที่พี่ปอนบอกไป part การถ่ายทำเนี่ย เราจะแยกตัวออกไปเลย
อืม
เป็นหลักหลายเดือนอย่างเงี้ยครับ เพื่อจะให้ทุกอย่างมัน smooth แล้วก็ได้ feeling ที่สุด เพราะมันเป็นซีรีส์ที่เป็นเรียกว่า romantic comedy มันมีความละเอียดของเรื่องความรู้สึกครับ
ครับ อืม แล้วที่สำคัญก็โชคดีมากครับที่กระทรวงพาณิชย์เข้ามา support
อ่า
คือเราได้ทำงานร่วมกัน มันเลยก็ต้องแบบ มีการส่งหรือว่าเลือก ของดีของไทยทั้งไทยและที่ส่งออกไปอย่างเงี้ยมาอยู่ในซีรีส์เราด้วยมันเลยต้องวาง pre-production ที่มันละเอียดมากๆครับ
ใช่ สำคัญมาก pre-production
ใช่ใช่
การทำงานของเราทรงมีกดดันไหมเพราะก่อนหน้านี้เราเล่น KinnPorsche เนอะบู๊ระห่ำมาเลยแต่อันนี้แบบ
ครับ
romantic comedy อ่ะ
ไม่กดดัน เพราะว่าผมว่าผมเป็นคนโรแมนติกอยู่แล้ว เคยบอกแล้ว
<laughs>
วันก่อน
อันนี้ขายของ
ซึ่ง ขายของ เพราะว่าคิดว่าจริงๆ มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการ
ครับ
capture ความโรแมนติกในช่วงยุครัชกาลที่
ใช่
4 แต่บอกว่าความเจ๋งมันคือเราได้เอาของที่เป็นของ local
ใช่
ไป tie-in เข้าไป
ใช่
ผมว่ามันน่าจะสนุกเพราะว่าจริงๆ แล้ว mindset ของทั้งเราแล้วก็ทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
อืม
รู้สึกว่าเราจะไม่ทำให้มันหยีอะครับ จะ
อ่า
อืม
ทำให้มันเนียนที่สุด ซึ่งของไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบมีของเจ๋งๆ เยอะ
อืม
ผมก็เลยรู้สึกดี
ใช่
มากกว่าจะตื่นเต้นครับ
รับรองครับว่าพวกเราจะกินให้มันดูอร่อยที่สุดให้คนดูรู้สึกแบบเฮ้ยสิ่งนี้คืออะไรคือโปเชื่อว่าของไทยอ่ะ มันกลมกล่อมแล้วเป็นสิ่งที่คนทั่วโลกเข้าใจได้อะไรเงี้ยครับก็คิดว่ามันน่าจะ
อืม
support กันระหว่างกระทรวงพาณิชย์แล้วก็
อืม
ซีรีส์เรื่องชายครับ
แต่อย่างในส่วนตัวเราอะไรเงี้ยค่ะความที่แบบเหมือนเมื่อกี้เราพยายามแบบ present เรื่องของความแบบว่าเป็นอาหารไทยอะไรเงี้ยสองคนแบบว่ามีเตรียมแบบว่าขนมหวานไทยอะไรยังไงด้วยหรือเปล่าที่แบบของชอบเรา
ก็ของชอบเหรอ โอ้โห เยอะอะหลายใจอาโปก่อนโปชอบอะไร
ใช่ ของผมชอบอันนี้ขนมใส่ไส้ อันนี้หนึ่งอันที่ชอบที่สุด อืม
ขนมใส่ไส้เหรอ
ขนมใส่ไส้
ผมชอบไอ้ที่มันลืมชื่อชั่วขณะที่มันเป็นกล้วยทอด เออข้าวเม่า ผมชอบกินข้าวเม่ามาก
อืม
ชอบมากๆจริง ๆ ครับ
อร่อยนะอร่อย
ข้าวเม่าแบบนั่นแหละ อร่อย
เออ
มันจะมีแบบมะพร้าวเนาะมะพร้าวแล้วข้าวเม่าที่
อ่ะน้ำลายไหลละ
ไม่ข้าวเม่าที่อร่อยจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นข้าวเม่าที่ขูดด้วยมือ สังเกตจากยังไงรู้ไหมเวลาเรากินไปมันจะมีเศษ กะลาแทงปากนั่นคือจริง
อ่า
ๆ นี่เรื่องจริง ถ้าใครเคยกินจะเข้าใจ
ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นท่าขูดมะพร้าวเดี๋ยวพี่มายทำให้ดู
มาถึงละเอียดขนาดนั้นเลยนะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เราถ่ายอะไรเนี่ยถ่ายชาย
เรื่องนี้จะโชว์ความหวานของพวกเราหรือโชว์ความหวานของของกินของขนม
ทั้งหมด
ทั้งคู่จริงๆผมว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์มากกว่าเรื่องของแล้วก็เรื่องความหวานด้วยจริงต้องดูตัวละครหลากหลายที่จะใส่เข้ามา
หวานได้ทุกมิติ ใช่ ใช่เพราะว่า มันมีหลายตัวละครที่เข้ามาแล้วก็มีหลายตัวละครที่ผลัดเปลี่ยนกันไป
ใช่ครับ
ต้องติดตามครับ
ความหวานไม่ค่อยน่าห่วงแต่ความ comedy นี่จะยังไงฮะ
โอ้ยเพราะว่าตอนนี้เขาทำบทกันเข้มข้นมาก
เอาหนักตอนคินพอสมีตดใส่ผ้าห่มแล้ว
อ่า
อันนี้มันต้องมีอะไรแบบที่มันคาดไม่ถึงสำหรับผมนะ
อ่า
อืม
แต่ไม่เอานะไอ้มุกแบบอะไรนะกะลาแทงปากไม่เอานะ
เออ
<laughs>
จังหวะโบ๊ะบ๊ะนี่จะได้ไหมฮะ
ก็เท่าที่เห็นบทมาเล็กๆก็น่าจะ
เออ
น่าจะอะไร
น่ารักอยู่
อ่า
ต้องลองไปดูครับ
อย่างเราสองคนได้มีส่วนในการพัฒนาบทมากน้อยขนาดไหนสำหรับซีรีส์เรื่องนี้
ตอนนี้ได้แค่เป็นคนมอง แต่ว่าคนที่เขียนก็มีประมาณ เยอะ
ช่วยหลายคนครับ
เยอะใช้หลายคนแล้วก็เชื่อว่า เป็นคนที่หลายคนรู้จักผลงานเขาอยู่แล้วแน่นอนครับ
เราได้ใส่ความต้องการของเราไปมากน้อยขนาดไหนได้บอกเขาไหมว่าเราอยากเห็นแบบนี้แบบนี้เราอยากแสดงแบบนี้แบบ
คือณเบื้องต้นมันเป็นการทำงานระหว่าง ทีมงานที่เขาอยู่เป็นนัก
อืม
writer อะไรกับทางพี่ปอนกับทีมจริงๆครับในฐานะของนักแสดงมันจะเป็นส่วนที่ว่าพวกเราเอาไปเอาบทที่มันเห็นค่อนข้างเป็นรูปเป็นร่างแล้วมาปรับแต่งให้มันใกล้กับสิ่งที่เราจะ
ครับ อืม อืม
present ออกไปอีกทีนึง
อืม
สำหรับผมก็เลยยังไม่มี
อืม
ณเวลานี้ครับ แต่ว่าบอกเขาแล้วว่าไอ้เรื่อง
แต่ว่า
comedy เนี่ยอาจจะต้องแบบฝึกกันเยอะนิดนึง
อืม
ทดลอง
อืม
mango
อ่า
อีโต้เฮ้ย้
เอ ย
อ่ะสีเหลือง
สีเหลือง yellow อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ย
คนที่ใครที่แบบว่ามีมุกตลกมากกว่ากันนะคะ
ครับ ผมว่า มันเป็นอะไรที่มันท้าทายพวกเราทั้งคู่เหมือนกันนะ <laughs> มุกตลก
มองหน้าพี่มองหน้าพี่สื่อแล้วแบบว่าโอ้โหหน้าเขาเจือนมากเลยเล่นมุกเมื่อกี้
อืม
ผมว่าต้องถามว่าใครที่เล่นมุกแล้วไม่ตลกมากกว่ากัน
เออผมว่าอันนี้น่าจะ
อันนี้น่า
ดีกว่า
จะรู้ครับ
อ่ะแล้วงั้นใครที่แบบหวานมากกว่ากันคะ สองคนใครหวานมากกว่ากัน
อ๋อหวาน
โอ้ต้องติดตามดูในผลงานดีกว่าโอ้โห
ผมว่าหวานไม่หวานต้องลองมาชิม
อ่า
ไอ้หวานหวานมันคงดูด้วยตาไม่ได้เนาะ ครับ
แต่ใดๆก็ตามคือนอกจากซีรีส์ของพวกเราแล้วเนี่ยที่ชื่อเรื่องว่าชายอ่ะก็ ต่างคนต่างก็มีโปรเจกต์ที่ต้องไปเตรียมตัวกันด้วย
ครับ
ใช่ ใช่
ซีรีส์เรื่องนี้ต้องออกมาแล้วล่ะเพลงประกอบในฐานะประธานค่ายเพลง
เดี๋ยวดูจริงๆต้องดูตามความเหมาะสมว่ายังไงแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม
Be On Cloud Music ที่เป็นเรื่องโปรเจกต์ที่สำคัญจริงฝั่งเขาเองก็มีอะไรที่สำคัญ
อ่า เอาปูมีโปรเจกต์อะไร spoil มาหน่อยดิ
ผมบอกไม่ได้
เอ้าบอกไม่ได้เมื่อกี้บอกพี่แล้ว
ผมบอกไม่ได้
เออ
เดี๋ยวผมจะ
เออยังไงยังไงยังไงคือ
เอาหน้าติดตามแล้วกัน Be On Cloud Be On Cloud
แบบไหนแบบไหนงานของเราแบบไหนโปรเจกต์ของเรา
ก็เป็นงานการแสดงที่
งานแสดง
เป็นบทในเป็นหนึ่งบทในฝัน
อืม
ที่เชื่อว่าทุกคน เคยดูมาก่อน
อ๋ออันนี้ผมยังไม่รู้เลยนะเขาไม่ยอมบอก
รีเมคเหรอคะ
ก็ต้องรอติดตามครับน่า
เป็นภาพยนตร์
แต่
เชื่อว่าได้ดูกันทั่วโลกพร้อมกัน
อ่า
น่า
อ๋อ Netflix
เฮ้ยพี่ไมค์เมื่อกี้พูดว่าอะไร
ไม่แต่บอกว่าจะบอกว่าแต่ที่แน่ๆคือปีนี้ Be On Cloud เปิดรับจริงๆครับ
อ่า
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น part การแสดงการ collaboration กับค่ายอื่น
อืม
รวมถึง part เพลงเอง ไม่ว่าจะเป็นศิลปินที่มา collab หรือว่าการสร้างและหาศิลปินดนตรีใหม่ๆนะครับเราอยากได้อะไรที่มันใหม่เพื่อจะเสิร์ฟกับคนที่ชื่นชอบดนตรี
อืม อืม
พี่มายคือจะควบทั้งแบบว่าประธานค่ายเพลงแล้วก็ศิลปินด้วยหรือเปล่า
โอ้ถ้ามีโอกาสเพราะว่าผมชอบเรื่องดนตรีมากอยู่แล้ว
อืม
แต่คนน่าจะรอนะคนน่าจะรอในศิลปินด้วยอะไรเงี้ย
ครับขอบคุณนะที่รอ <laughs> ขอบคุณครับ
มีแววไหมคะจะเป็นวงหรือจะเป็นเดี่ยว
อ๋ออันนี้ต้องว่ากันอีกทีหนึ่งจริงๆเพราะว่าจริงๆไทม์ไลน์มันยุ่งมาก
อืม
ยุ่งมากจริงๆครับแต่ว่าเตรียมไว้อยู่แต่ดูความเหมาะสมอีกทีว่า timing ยังไงจะเหมาะเพราะมันโปรเจกต์มันแน่นจริงๆครับอย่างที่พี่ปอนบอกว่าต้องเดี๋ยวต้องไปแล้วเนาะแต่ว่าที่พี่ปอนบอกว่ามันจะมีโปรเจกต์ อันนี้เดี่ยวอันนี้ก็มีเดี่ยวเหมือน
อ่ะ อันนี้
อ่า
กันระหว่างเดี๋ยวมีคอนเสิร์ต
เดียวเดียวเรียกเดียว ครับ
ติดตามรายละเอียดด้วยนะครับ
คอนเสิร์ตเมื่อไหร่คะเมื่อไหร่
แล้วไม่สน เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่
ไตรมาส2
ไตรมาสสอง
อืม
ไตรมาส 2
ไตรมาสสอง
เอาเมื่อกี้ยังไงนะคะ
ไม่เราคือเรามางาน Japan Expo ไงไม่ลองเป็น J-pop บ้างเหรอ
โอ
อ่า
้
ขอโทษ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 
อะไรอะโปโล
J-pop ก็มา
โอ
นะ
้
สนใจไหม J-pop Be On Cloud Music
นี่ไง เวลาทำอย่างนี้แล้วพี่สื่อชอบ
กำหมัดแล้วนะกำหมัด
จังหวะว่ามาอัพเอามานะ
โทษนะ ผมปล่อยไม่ได้นะครับ
มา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 
อ่ะโอเค
โอเคลูก
สนใจไหมคะ J-pop
J-pop
J-rock หรือ J-pop
จริงๆชอบมากแบบ X Japan Skank Action คือหลายวงมากผมชอบมากเคยไป Summer Sonic ที่ญี่ปุ่นด้วย
อืม
แล้วปีนี้ก็มีที่เมืองไทยด้วยถูกไหมครับมันมีหลายๆอย่างที่ความเป็นญี่ปุ่นกับความเป็นไทยเราอยู่ด้วยกันโดยที่เราเองก็ไม่รู้ตัวตั้งแต่เด็กผมเชื่อว่าอันนี้บอกไป
อืม อืม
90% บวกก็คงเป็นเหมือนกันครับ
ศิลปินที่จะมาร่วมค่ายนี่สิยังไงคะ
กำลังเตรียมอยู่
สเกามาบ้างหรือยัง
เห็นว่าจีบ
เขา
ได้
อยู่
จีบอยู่เขาจีบอยู่
ใครมาบ้างอะไรยังไง
ก็มีจีบ
ฝั่ง
อยู่
เออ
ไหนคะฝั่งไหน
มีฟัง
ฝั่งไหนผู้หญิงผู้ชายสไตล์ไหนยังไง
อะไรที่มันค่อนข้างใหม่กับวงการเพลง อะไรที่ค่อนข้างเป็นจีนหรือยีนของ Be On Cloud คอนเซปต์คืออย่างนี้ใน
อืม
part ของการปั้นคนใหม่นะครับครับ ครับ
แล้วอย่างผมนี่จะเป็นศิลปินในค่าย
ได้ไหมได้ไหม
จริงๆมี
บ้างได้ไหม
ได้ไหม
ภาพนะจริงๆมีภาพ
เออ
จริงๆมีภาพสังเกตจากตอน งานปีใหม่เป็นเอกชัยศรีวิชัยใช่ไหมครับ
เออ
เป็นหมากงหมากัดนะเดี๋ยวมันมีจริงๆถ้าสำหรับโปถ้าต้องจินตนาการจะมีคอนเทนต์ที่
อ่า
มันมีภาพในหัวอยู่แล้วอะเดี๋ยวรอดูโปอาจจะมีโอกาส
ครับผม
แต่เมื่อวานเหมือนไปดูคอนเสิร์ตโคเพมาด้วย
โคเพ
ใช่ครับ
กันยังไงบ้าง
ดีครับโคเพเป็นวงหนึ่งที่ top 10 ของโลกในเรื่องของ
อืม
part ของวงดนตรีแล้วก็ใน part ของการเป็นการพัฒนาวงเองผมว่าเจ๋งมากเพราะว่าย้อนกลับปี
อืม
2000 จนถึงตอนนี้ 2024 ความหลากหลายของเพลงเยอะแต่ว่าแฟนเพลงไม่เคยหายไปเลยนั่นคือความเจ๋งของโคเพ
อืม อืม
นึกว่าไปสังเกตงานอะไร
ขอบคุณเทโล เอาเข้าไปดูด้วยครับเพราะว่าจริงๆ
โอ้ยใช่
Production ของโคเพรอบเนี้ยผมว่าเจ๋งมาก
เจ๋งนะ เจ๋งมาก
production เป็นเรื่องที
อืม่
บางทีเราต้องมาดูด้วยตาตัวเอง สัมผัสบรรยากาศข้างๆเขากรี๊ดเขาคุยกันมันจะเป็นความรู้สึกที่เราเก็บไว้เป็นวัตถุดิบในการสร้างความสุขต่อ
อืม อืม อืม
ครับ
ผมว่าบรรยากาศ ในคอนเสิร์ตโคเพถ้าในมุมมองผมอ่ะคือการไปคอนเสิร์ตจริงๆครั้งแรกผมรู้สึกว่ามันโรแมนติกมากเพราะว่า คือเหมือนเขาเอาทุกอย่างมาเองหมดเลยอ่ะไม่ได้ไฟ sound ทุกอย่างอ่ะแล้วพอมองไปรอบๆอ่ะ มันเป็นแสงไฟที่มันเปิดพร้อมๆกันหมดเลยอ่ะแล้วรู้สึกว่า
เพิ่งไปปีนี้ครั้งแรกแต่ครั้งที่แล้วไม่ได้ไป
เป็น ไม่ผมเป็นครั้งแรกในชีวิต
ของผมไปครั้งแรก
ไปคอนเสิร์ตครั้งแรกในชีวิต
ต้องโปบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่แนวเป็น band ที่ไม่ใช่ EDM ครั้งแรกในชีวิตที่เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ๆของโปนะ
ใช่ครั้งแรกในชีวิต ใช่ถ้าเกิดว่านอกจาก KinnPorsche The Series World Tour เนี่ยอันเนี้ยครั้งแรก
ทำไมจะโปรโมทขายบัตรเหรอ
โอเคอ่ะฝากค่ะฝาก
โอเคฝากค่ะผลงานของเราสองคนคอนเสิร์ตของ
ก็ของผมและพี่ไมค์ฝากซีรีส์เรื่องชายครับเราร่วมมือกับกระทรวงพาณิชย์ที่เอาของดีของไทยมารวมอยู่ในซีรีส์เพื่อให้
ครับ
เปิดกว้างให้คนทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็ได้เห็นได้ชิมกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ของโปรส่วนก็จะมี part การแสดงก็ติดตามกันครับแล้วก็ผลงานอื่น
ก็ฝากผลงานของทาง Be On Cloud ทุกชิ้นด้วยนะครับ จริงๆ ทุกชิ้นมันเป็นงานที่ค่อนข้าง เราพยายามทำให้มันละเอียด แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่พวกเราทำได้ ทั้งการทำเองแล้วก็ทางการไป collab กับทีมอื่นนะครับเพราะอยากให้คนดูมีความสุขมากจริงๆ เพราะว่าอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่มันทำให้คนดูมีความทรงจำในปี 2024 จริงๆด้วยกันฝากด้วยครับ
อืม ครับ
ทั้งของผมโปแล้วก็ทั้ง Be On Cloud ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ฝากด้วยครับ ครับ
ครับ